วิธีการเช็ค พร้อมเพย์ว่าผูกกับแอปธนาคารอะไรก่อนอื่นต้องมีแอปธนาคารก่อน อันนี้เป็นของแอปบัวหลวงนะคะ ธนาคารกรุงเทพ เข้าไปที่แอปกดที่บัญชีแล้วใส่รหัสผ่าน จากนั้นให้กดเข้าไปที่บริการอื่นๆ จากนั้นให้เราเลื่อนไปเรื่อยๆ เพื่อหาคำว่าพร้อมเพย์ กดเข้าไป แล้วเราก็จะเห็นว่าเลขบัตรประชาชนนี้เราได้ผูกกับธนาคารอันนี้ มันก็จะขึ้นให้เลยนะคะ เบอร์นี้เราได้ผูกกับธนาคารอันนี้นะคะ ซึ่งเราสามารถผูกพร้อมเพย์กับธนาคารของแอปนี้ได้โดยการใช้เบอร์มือถือใหม่ ที่ไม่ใช่เบอร์มือถือเดิมที่ผูกไปแล้ว เราก็แค่กดยอมรับแล้วก็ใส่เบอร์มือถือใหม่ของเรา ซึ่งเป็นวิธีการเช็คพร้อมเพย์ง่ายๆว่าผูกกับธนาคารอะไร และเราก็สามารถผูกพร้อมเพย์ได้ง่ายๆด้วย ใครที่สงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ